พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาค2เล่มที่7ตอน เริ่มต้นกวาดล้าง ตระกูลหลงเป็นตระกูลใหญ่ในแดนตุนหวงส่วนใหญ่มักค้าเครื่องเคลือบและใบชา ขณะเดียวกันก็ค้าอัญมณี ตระกูลใหญ่ในแดนซีอี้มักค้าขายเช่นนี้ทำการจัดซื้อเครื่องเคลือบที่ประณีต และใบชาชั้นดีจากแผ่นดินจงหยวนไปขายที่แว่นแคว้นตะวันตกแล้วซื้ออัญมณีจากแดนซีอี้ดาบวิเศษจากต้ามาทูเก๋อซึ่งหมายถึงดามัสกัสกลับมายังแผ่นดินจงหยวน แต่ว่าบางตระกูลเน้นที่เกลือกับโลหะ บ้างเน้นที่แพรไหมผ้าฝ้าย บ้างค้าเสบียงข้าวสาร หากเอ่ยถึงโครงสร้างของใบชากับเครื่องเคลือบ ไม่มีผู้ใดเทียบเท่าตระกูลหลง ผู้ดูแลตระกูลหลงรุ่นปัจจุบันเรียกว่าหลงเก๋อเอ๋อ หลงเก๋อเอ๋อปีนี้อายุ32ปี จัดอยู่ในวัยฉกรรจ์หน้าตาคมเข้ม ทอแววเด็ดเดี่ยววิธีการทำงานก็รวดเร็วเฉียบขาด และยามใดที่ตัดสินใจมีแต่เดินหน้าไม่มีล่าถอย ไม่บรรลุจุดหมายไม่ยอมเลิกรา ซึ่งความจริงลักษณะนิสัยเช่นนี้ ขาดความกลอกกลิ้งกลมเกลี้ยงไปบ้าง ไม่เหมาะกับการค้าขาย ไม่ว่าสภาพแวดล้อมในที่นี้ต่างกับแผ่นดินจงหยวนเมื่ออยู่ที่นี้รักษาท่าทีอันละมุนละม่อม หามีประโยชน์ไม่ หากประกันทางการค้าคือกำลังรบอันแข็งแกร่งตระกูลหลงมีกองกำลังประมาณ 2,000 คน ล้วนเป็นชายฉกรรจ์ ชาวซีอี้ที่เหี้ยมหาญดุร้าย ยังมีนักดาบที่ร่อนเร่มาจากแดนเปอร์เซียกับต้าสือประกอบเข้าเป็นกองกำลังเดนตายขบวนหนึ่งแม้แต่ฝูงโจรรวงรังผึ้งภายใต้การนำของปาซา ยังไม่คิดต่อแยพวกมัน ดังนั้นกิจการของตระกูลหลงดำเนินไปโดยราบรื่น หลงเก๋อเอ๋อแม้อายุยังเยาว์แต่ก็ทำการค้าขายหลายปี เรื่องต่างๆล้วนเข้ารูปเข้ารอย ไม่จำเป็นต้องให้มันเสนอหน้า นอกจากเป็นเรื่องสำคัญที่ยากตัดสินใจแล้วอื่นๆล้วนมอบหมายให้ผู้ใต้บังคับบัญชาจัดการ ดังนั้นหลงเก๋อเอ๋อมีชีวิตอย่างรื่นรม เวลาหลังเที่ยง หลงเก๋อเอ๋อเรียกตัวน้องทั้งสองมาที่คฤหาสน์ตระกูลหลงเป็นตระกูลใหญ่ ต้าหมิงกับเทียมู่เออกำลังระเบิดศึกสงครามแล้ว พวกมันต้องอุดรูรั่วก่อนฝนตกเตรียมการแต่เนิ่นๆสามพี่น้องหารือกันในห้องหนังสืออยู่ครึ่งค่อนวันน้องทั้งสองขณะจากไป ที่เบื้องนอกมีคนเคาะประตูร้องบอกว่าตาแหย่นายใหญ่ตึกของพวกเราถูกล้อมไว้แล้วสามพี่น้องกระโดดปลาดขึ้นมาหลงเก๋อเออถามโพล่งว่าผู้ใดกล้าล้อมตระกูลหลงคนที่เบื้องนอกตอบว่ายังไม่ทราบคนเหล่านี้ล้วนไม่ชูธงแสดงสัญลักษณ์พี่น้องของเราหลายคนเข้าไปทักท้วงก็ถูกลูกธนูยิงสังหารสิ้นหลงเก๋อเออหน้าแปลเปลี่ยนไปผู้มาไม่บอกสาเหตุชิงยิงสังหารนักบูของตึกแสดงว่าตระเตรียมแตกหักแล้วไม่ว่าผู้มาเป็นใครตอนนี้ได้แต่ใช้กำลังเข้าตัดสินยามนั้นหลงเก๋อเออไม่กล่าวมากความกระโดดปลาดถึงเชิงผนังยื่นมือปลดดาบวิเศษลงมาเล่มหนึ่งตระกูลหลงแม้มีฐานะร่ำรวยแต่หลงเก๋อเออไม่นิยมอัญมณีจินดาเพียงชมชอบดาบกระบี่ในห้องหนังสือมันเก็บรักษาอาวุธหลายเล่ม ที่มันปลดลงมาในตอนนี้เป็นดาบวิเศษจากต้ามาทูเก๋อเล่มหนึ่งสามารถฟันเหล็กดุดฟันหยวกน้องทั้งสองของมันไม่กล้าชักช้าพากันปลดดาบออกจากผนังเล่มหนึ่งสามพี่น้องเปิดประตูโถมออกไป ตาแหย่นายใหญ่เออแหย่สันแหย่นายที่สองและสามที่เบื้องนอก คนกล่าววาจาเป็นพ่อบ้านของตึกมันไม่ทันกล่าวจบที่เบื้องนอกก็บังเกิดเสียงแผดร้องและเสียงตวาดว่าดังมา ที่นี้เป็นเขตตึกหลังแม้แต่ตึกหลังยังเกิดเสียงโห่ร้องฆ่าฟันแสดงว่าศัตรูรุกล้ำเข้ามาในตึกแล้วสามพี่น้องถือดาบโถมเข้าลานตึกคนในบ้านที่ทราบข่าวพากันวิ่งปลาดมาเหตุการณ์ชุลมุนราวกับข้าวต้มที่เดือดพล่านสามพี่น้องไม่สนใจพวกมัน กองกำลังตระกูลหลงห้าวหาญชาญศึกองครักษ์ที่ทิ้งอยู่ในตึกแม้มี200กว่าคนแต่ก็เป็นมือดีในมือดีพอทราบข่าวก็พากันสวมชุดเกราะละทิ้งเขตตึกหน้าฮือมายังตึกหลังอารักขาผู้เป็นนาย แดนซีอุ้ยเป็นพื้นที่ที่ปั่นป่วนวุ่นวายแม้แต่ในเมืองตุนหวงก็ไม่สงบสันติ ดังนั้นเหล่าตระกูลใหญ่ล้วนเพาะเลี้ยงกองกำลังส่วนตัว ทำหน้าที่คุ้มครองตึก โครงสร้างคล้ายกองทัพขนาดเล็กๆหากว่าอยู่ในแผ่นดินจงหยวนย่อมไม่อนุญาต แต่ในพื้นที่ซีอุ้ย อนุญาตให้จัดสรรทวนยาวหอกใหญ่หน้าไม้และม้าศึก องครักษ์ที่ชุมนุมที่ตึกหลังดูอย่างคร่าวๆมีจำนวนเกือบ200คน ทุกคนสวมชุดเกราะ หนีบคันธนูสะพายซองธนูลักษณะท่าทางดุร้ายหมายขวัญ หลงเก๋อเอ๋อเลิกคิ้วดกหนาแล้วสั่งว่า รีบนำม้ามาเข็นข้าออกจากเมืองไปสมทบกับกองกำลังตระกูลหลงมีจำนวน 2,000 กว่าคน พักอยู่ที่สถานเพาะเลี้ยงม้าอยู่ห่างจากเมืองตุนหวงไม่ไกลศัตรูผู้รุกรานไม่บอกต้นสายปลายเหตุก็เปิดฉากฆ่าฟันหากคิดถามไทยให้กระจ่างชัดรังแต่รนหาที่ตาย หลงเก๋อเอ๋อตัดสินใจฝ่าวงล้อมออกจากเมืองส่วนภรรยาแม้แต่มารดาล้วนไม่คำนึงถึงแล้วคนในห้วงกลียุคยังมิสู้เดรัจฉานขอเพียงมันยังมีชีวิตอยู่กำลังของมันยังคงอยู่ต่อให้คนในครอบครัวตกอยู่ในมือผู้อื่นยังไม่มีอันตรายถึงแก่ชีวิตหากว่าขุมกำลังของตระกูลหลงถูกผู้คนขุดรากถอนโคนอย่างนั้นทุกประการก็ไม่ต้องพูดแล้วตระกูลหลงมีกิจการใหญ่โตบ้านช่องก็ใหญ่โตพอออกจากตึกหลังก็เป็นพื้นที่อันโล่งกว้างสองฝากข้างกำแพงล้อมกั้นคอกม้าส่วนพื้นที่ตรงกลางพอเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิกับฤดูร้อนจะเป็นสวนดอกไม้แต่ตอนนี้ถูกปกคลุมด้วยหิมะขาวเหล่าองครักษ์อารักขาของเก๋อเอ๋อสามพี่น้องไปยังคอกไม้เพิ่งไปถึงกลางทางบนกำแพงล้อมสองฝากข้างก็เพิ่มเงาร่างหลายสายขึ้น องครักษ์ตระกูลหลงที่เตรียมพร้อมพากันหนาวคันธนูพาดลูกศรยิงลูกธนูอย่างต่อเนื่องใส่เงาดำเหล่านั้น พวกมันมีปฏิกิริยารวดเร็ว สมกับเป็นมือธนูชั้นที่หนึ่ง แต่ลูกธนูพอยิงออกไปพวกมันค่อยพบว่าเงาเหล่านั้นได้ลอยพลัดพลิ้วไป ที่แท้เป็นเสื้อคลุมที่ถูกผู้คนซัดขว้างใส่อากาศ ต่อจากนั้นเป็นเสียงปืนดังปึงปังราวกับขั้วถั่ว องครักษ์ที่ถูกลูกกระสุนยิงใส่ปรากฏโลหิตชโลมปกเสื้อแผดร้องพลางล้มลงกับพื้น ในเวลาเช่นนี้ค่อยเห็นถึงความร้ายกาจของอาวุธปืนกำแพงล้อมสูงยิ่ง เพื่อป้องกันโจรผู้ร้าย กำแพงของตึกหลังสูงถึง1 วา 8 เชีย มิเพียงแต่ไม่อาจปีนป่ายขึ้นไปด้วยมือเปล่าหากปราศจากเครื่องไม้เครื่องมือ คิดกระโดดลงมายังยากเย็นยิ่งคนที่เบื้องนอกกลับพุ่งร่างบนกำแพง ยิงปืนไฟใส่ศัตรูโดยไม่ต้องวิตกว่าพวกมันจะโถมเข้ามาต่อสู้ตะลุมบอนกับตนเอง พวกมันฟุบกายบนกำแพงพอลั่นกระสุนออกก็ทิ้งปืนลงไปที่ข้างล่างมีคนส่งปืนไฟที่บรรจุลูกกระสุนกระบอกใหม่ส่งให้บนลานตึกเต็มไปด้วยผู้คน เลือกยิงได้ตามใจปรารถนา โดยที่ตนเองไม่ได้รับอันตรายใดหากว่าเปลี่ยนเป็นคันธนูหน้าไม้ก็ทำไม่ได้แล้วเพราะอย่างน้อยต้องยื่นร่างท่อนบนขึ้นค่อยหนาวคันธนูยิงลูกศรได้อย่างนั้นตนเองจะตกเป็นเป้าธนูเองนี่เป็นการสู้รบที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่เหล่าองครักษ์พิทักษ์ตึกเคยเผชิญมาพวกมันไม่เคยต่อสู้เช่นนี้มาก่อนแดนซีวี่ย่อมมีอาวุธเพลิงแต่ในกองทัพได้รับจัดสรรน้อยยิ่งหากเป็นการประจันบนกลางท้องทุ่งอาวุธเพลิงที่ประปรายไม่เกิดผลอันใดแต่ตอนนี้พลันปรากฏกองกำลังติดอาวุธปืนไฟขบวนหนึ่งขึ้นทั้งอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เปล่งอานุภาพของอาวุธเพลิงได้ถึงขีดสุดพวกมันได้แต่ยิงธนูสเปะสปะจากนั้นถูกกระสุนปืนยิงล้มลงขบวนแล้วขบวนเล่าพวกมันคิดล่าถอยกลับตึกหลังใช้สิ่งปลูกสร้างเป็นเครื่องกำบังเปลี่ยนเป็นสู้ตะลุมบอลกับศัตรูแต่เนื่องจากพวกมันล้วนถอยร่นมายังตึกหลังเพียงชั่วอึดใจเดียวทั้งตึกหน้าลานตึกกลางและตึกหลังล้วนถูกศัตรูยึดครองกำลังทหารในชุดเกราะใหม่เอี่ยมเคลื่อนตัวมาถึงตึกหลังยกหอกตั้งโล่ผนึกเป็นแนวป้องกันอันแข็งแกร่งอุดทางถอยของพวกมันไว้ ปังปังปัง เสียงปืนดังไม่หยุดยั้งองครักษ์ตึกตระกูลหลงไม่มีพื้นที่ให้ลงมือโล่ขนาดเล็กในมือก็ไม่อาจต้านทานกระสุนปืนได้พากันล้มระเนระนาดราวกับข้าวสาลีใต้คมเคียวรูปขบวนเหล็กหมาดแปลสภาพเป็นวงกลมวงกลมถูกลอกออกเป็นชั้นๆเสียงแผดร้องดังไม่ขาดหูบนพื้นนอนเกลื่อนด้วยซากศพ หลงเก๋อเออเจ็บปวดใจแผดเสียงร้องว่าเพราะเหตุใดพวกเจ้าเป็นกองกำลังของผู้ใดออกมาตอบวาจา ไม่มีผู้ใดตอบคำมีแต่เสียงปืนดังติดต่อกันมาเสียงปืนค่อยเบาบางลงในที่สุดก็ชะงักขาดหายน้องสามของหลงเก๋อเอ๋อก็ถูกกระสุนปืนยิงล้มลง มันกับน้องรองอยู่ในความอารักขาขององครักษ์ที่เหลือเพียง 7-8 คน ยืนอยู่ท่ามกลางซากศพที่นอนจมกองเลือดคล้ายเกาะเล็กๆกลางทะเลแห่งหนึ่ง หลงเก๋อเอ๋อถือดาบร่างกลับสั่นระริก มันเบิ่งตาแดงฉานเงยหน้าขึ้นช้าๆมองไปบนกำแพงล้อม บนกำแพงล้อมปรากฏควันปืนตลบอบอวนถึงแม้ว่าลมโชยพัด แต่ยามกระทันหันยังไม่อาจเห็นชัดตา ยามนั้นมือหอกโล่รุกคืบเข้ามา เหล่าไพร่พลที่ฝีเท้าพร้อมเพรียงเคลื่อนตัวมาราวกับกำแพงชั้นหนึ่ง จากนั้นโค้งเป็นวงล้อมพวกมันไว้กึ่งกลางรอบข้างเป็นขบวนโล่ที่ผนึกรวมตัวกันราวกับถังกลมใบหนึ่งระหว่างรอยร่องมีปลายแหลมของหอกโผล่พ้นออกมาพวกเจ้าเป็นกองกำลังของผู้ใดเหตุใดเข่นฆ่าเข้าบ้านตระกูลหลงเราเพราะเหตุใด หลงเก๋อเอ๋อร้องถามอีกครา ความท้อแท้สิ้นหวังทำให้มันกระทั่งเรี่ยวแรงอาละวาดยังไม่มี ตอนนี้มันเพียงต้องการทราบศักฐานะของฝ่ายตรงข้ามไม่เช่นนั้นแม้ตายก็ไม่อาจตายตาหลับได้ที่ตอบคำของมันมีเพียงคำเดียวว่าฆ่า ขบวนโล่รูปถังกลมพลันหดตัวลง หอกยาวที่ยื่นออกจากรอยร่องของโล่ยื่นปลาดออกมาสามเชียราวกับแม่เบี้ยอสรพิษ ฉึกฉึกปลายหอกพอแทงใส่ร่าง หยาดโลหิตกระเซ็นซ่านหลงเก๋อเออลืมตาโพลงถูกหอกยาวที่จ้วงแทงมาจากทุกทิศทางทิ่มแทงปลุพลุนเป็นเหตุให้ยืนหยัดกับที่ไม่ล้มลงดวงตาทั้งคู่เบิกโปนจวบจนตายยังไม่ทราบว่าเป็นผู้ใดฆ่ามัน ที่นอกเมืองตุนหวงสถานที่เพาะเลี้ยงม้าของตระกูลหลงถูกกำลังทหารล้อมไว้ ต่อจากนั้นพวกมันแสดงศีรษะ ของสามพี่น้องตระกูลหลงต่อหัวหน้าขบวนกองกำลังตระกูลหลงทัพม้าของตระกูลหลงจำนวน 2,000 นายเห็นเจ้าบ้านเสียชีวิตได้แต่วางอาวุธยอมจำนนตระกูลหลงถูกยึดทรัพย์ไม่ว่าของมีค่าและสมุดบัญชีถูกตรวจค้นไป เด็กและสตรีถูกขายไปเป็นทาส ต่อจากนั้นร้านค้าที่นาบ้านรับรองของตระกูลหลงถูกคุณจี้แห่งฐานที่มั่นซาโจเว่ยยึดไว้ทั้งสิ้น หลังจากนั้นตระกูลหลงแห่งตุนหวงกลายเป็นประวัติศาสตร์มาลายสูญหายไปพร้อมกับโบราณวัตถุใต้ทรายเหลือง ฝูกัวกงแห่งต้าหมิง อีหมามู่แดนซีอุ้ยหยางสวีประกาศว่าตระกูลหลงสุมหัวรวมกับฝูงโจรรวงรังผึ้งอันอื้อฉาวเป็นภัยแก่ท้องถิ่นที่นี้จึงถูกลงโทษอย่างสาสม หนึ่งวันต่อมาสวอหนันแห่งฐานที่มั่นหานตงเว่ยก็ยกกำลังไปกวาดล้างตระกูลหลิงของหลิงหวินถิงด้วยข้อหาเดียวกับตระกูลหลงแต่ว่าเพิ่มความผิดอีกข้อหาหนึ่งนั่นคือสมคบคิดกับกองกำลังของเทียมู่เอ๋อซึ่งประจำอยู่ที่เมิ่งกูซือฐานเสี่ยสินที่ความจริงกุมอำนาจการปกครอง หลังจากที่กุมอำนาจทางศาสนาที่ใหญ่ที่สุดของแดนซีอุย ก็ดำเนินการกวาดล้างเป็นการใหญ่